ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน 3.1.9 นะครับในส่วนของการ ทำให้ผนังกลายเป็น ส่วนโค้งนะฮะ คือโดยปกติอันนี้คือรูปแบบผนังที่เราสร้างขึ้นมานะฮะน้องๆดูในหน้าที่ 85 หนังสือเล่มนี้นะครับของอาจารย์พานุพงศ์นะฮะ หนังสือเดี๋ยวนะ นี่เล่มนี้นะครับผมในหน้า 85 นะครับเราใช้หนังสือเล่มนี้เรียนกันอยู่เดี๋ยวน้องๆดูตามนะครับ น้องๆเปิดในหัวข้อ 1.1.9 เนี่ยจะพูดถึงการเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาก็คือแบบฝึกหัดตัวเดิมนั่นแหละในส่วนที่เราเคยทำไปแล้วก็คือ 03-009-01 นะครับจะเป็นแบบฝึกหัดตัวนี้ขึ้นมาทีนี้ในส่วนของ แบบฝึกหัดนี้ก็คือการทำผนังให้เป็นส่วนโค้งเรามาดูกันนะครับเงื่อนไข ในส่วนของหัวข้อนี้ไม่มีโน้ตนะฮะดังนั้นผมจะให้น้องๆดูเลยภาพในหน้าที่ 85 รูปภาพที่ 3.12 step ในการคลิกนะครับจะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 รูปทรงจะออกมาเป็นรูปที่ 3.12 ทางด้านขวามือนะครับผม สิ่งที่น้องๆจะต้องคำนึงถึงในวรรคนี้เขาพูดถึงนะฮะลองอ่านรายละเอียดในวรรคดูนะครับมันจะมีการติ๊กให้มีการกำหนด radius เลยกับ นะครับไม่ต้องติ๊กให้มี radius เดี๋ยวผมอ่านในย่อหน้านี้ให้น้องๆได้ฟังนะสำหรับใครที่ยังไม่มีหนังสือนะครับ ใช้คำสั่งนี้สำหรับการลบมุมโค้ง fillet ทดลองเปิดไฟล์ 03-009-01 จากโฟลเดอร์ exercise จะเป็นรูปแบบดังรูปที่ 3.12 นะครับแล้วใช้คำสั่ง architecture build แล้วก็ wall แล้วคลิกที่ fillet กำหนดรัศมีโดยคลิก ให้ปรากฏเครื่องหมายถูกบน checkbox fillet แล้วกำหนดค่ารัศมีเท่ากับ 2 อันนี้คือ step ที่เขาตั้งขึ้นมาก็คือให้สร้างรัศมีเท่ากับ2แล้วคลิกจุดต่างๆอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายน้องๆให้ฟังแบบนี้แล้วกันนะครับไปที่ Architect ตรงนี้ มาที่ Wall ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อนี้ นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ถ้าเราต้องการจะป้อนรัศมีคือป้อนจากตรงนี้เลยแต่ถ้าเราไม่ต้องการจะป้อนรัศมีอยากจะดูก่อนว่ามันน่าจะประมาณไหนน้องๆคลิกได้เลยครับ ผม test เลือกจุดนะฮะที่จะคลิกก็คือจุดนี้ fillet นะครับแล้วเลือกจุดนี้ 1 2 แล้วเลื่อนมองมาดูโปรแกรมจะสร้าง ตัวอย่างให้เห็นก่อน ถ้าเราคลิก1ครั้ง นะฮะมันจะสร้างจุดที่ เรียกว่าผนังทำ fillet กัน นะครับแล้วเราลองกดปุ่มนี้ มันจะพลิกกลับมาด้านนี้ ทีนี้เมื่อมันถูกพลิกกลับมาด้านนี้รูปแบบนะฮะรูปแบบมันจะเหมือนกับเป็นการเสียทรงเห็นไหมฮะมันจะเป็นการเสียทรงเอา Ctrl Z ก่อน เกิดจากอะไรเกิดจากตรงนี้ฮะเกิดจากตรงนี้ นะครับเกิดจากตรงนี้ อย่างแรกก็คือตรงนี้ไม่ได้มีการตั้งค่าอย่างที่2นะครับถ้าเราคลิกไปที่ตรงนี้ นะฮะผม Escape ไปผมคลิกตรงนี้ น้องๆจะเห็นใช่ไหมอันนี้คือค่าที่เราไม่ได้ถูกกำหนดขึ้นมา เราคลิกวางเลยก็คือลองดูซิว่ามันจะประมาณส่วนโค้งประมาณไหนอ่ะทีนี้ผม Escape ออกไป นะครับผม Escape ออกไปนะครับ เป็นแบบนี้ต้องดูต่อ นะฮะไปที่ wall เลือก fillet นะครับ แล้วลองคลิกจุดนี้ จุดนี้ นะฮะอ่ะโทษที ลืมไปนะครับ ใส่ radius ผมใส่ที่ 1 โปรแกรมจะทำการสร้างมุมขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้ดูนะฮะ โดยในหนังสือเนี่ยเขาให้เราเขาไม่ได้พูดถึงการกำหนด จุด พลิกกลับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเวอร์ชัน2016 นะน้องๆอย่าเพิ่งงง คือมันไม่ได้พูดถึงการพลิกกลับ ถ้าเรากดซูมเข้ามาเนี่ยมันจะมีจุดพลิกกลับ จุดพลิกกลับตรงนี้มันจะพลิกกลับในลักษณะที่ถูกกำหนดขึ้นมา ทีนี้ผม Escape ออกไป ผม Ctrl Z กลับ ผมให้น้องๆดูใหม่นะ ดูนะครับ ไปที่จุดนี้นี่แล้วเลือก wall center line นะครับ ดูนะครับ แบบนี้ wall center line นะฮะ เห็นไหมฮะ โปรแกรมจะทำการสร้างตัวนี้ขึ้นมาต่อให้ผมพลิกตัวนี้กลับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วพลิกตัวนี้กลับ รูปแบบของการสร้าง radius นะครับ จะเสถียรจะ smooth กว่าหลายคนจะน้องๆจะได้ไม่งงนะฮะ จุด ในส่วนของตัวนี้มันจะมีผลกับการสร้างนะฮะ อ่ะโอเค ผม Ctrl Z กลับนะ โอเคนะครับ อันนี้เราสร้างพอดีนะฮะ ดังนั้นตอนที่เราใช้งานคำสั่งนี้ เราเลือกตัวนี้เป็น wall center line นะครับ แล้วก็ติ๊กตัวนี้เป็น 1 1 หรือ 2 อ่ะใส่ 2 นะครับ ใส่ 2 ตามที่ หนังสือบอกแล้วคลิก 1 2 นะครับ 1ถ้าตัวนี้ก็กดตัวนี้กลับนะครับ แล้วก็1 1 2 นี่นะฮะ ตัวนี้กลับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นตัวนี้ นี่นะฮะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ขึ้นมาแสดงว่าอันนี้คือปัญหาที่เจอ น้องๆเจอปัญหาถ้าเจอลักษณะนี้ อันนี้น้องๆต้องรู้วิธีการแก้ไขนะครับ ในหนังสือเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงปัญหานะฮะ ก่อนอื่นเราต้องตรวจสอบในโหมด 3D ก่อน ลองกด Escape ออกไปนะครับ Escape ไปนะฮะ2ครั้ง ไปที่โหมด 3D นะครับ กดปุ่ม Shift ค้างแล้วก็หมุนดูงานนิดนึง นี่นะฮะ ทำไมมันเกิดปัญหาตัวนี้ขึ้นมา เป็นไปได้นะครับว่าการใช้งานนะครับ การใช้งาน ในส่วนของการสร้าง radius 2 เมตรนะครับ มันไม่พอกับพื้นที่ตรงตัวนี้อ่ะเราย้อนกลับไปดูในหนังสือ นะครับ เราจะเห็นว่าในจุดที่ ในจุดที่ เรียกว่าตั้งแต่ กำหนดนะฮะค่ารัศมี 1 แล้วก็คลิกจุด 5.6 จุด 7.8 ดังนั้น ตัวนี้ต้องถูกสร้างเป็น 1 เมตรนะผม Ctrl Z กลับนะครับ ลอง test นะครับ wall ใหม่ ตรงนี้แล้วตั้งตรงนี้ใหม่นะครับ ใส่ 1 เมตร นี่ครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ออกมาเป็นแบบนี้ อ่ะ ทีนี้ดูนะครับ ไปดูที่โหมด 3D Escape 2ครั้ง นะครับ กดปุ่ม Shift ค้างแล้วก็หมุนดูนะครับ นี่นะฮะ เราจะเห็นว่าผนังที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ ผนังที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ คือจุดที่เราไม่ได้ทำการตั้งค่า base constraint นะ เมื่อไม่ได้ตั้งค่าในส่วนของ base constraint ก็จะกลายเป็นว่า แต่ละจุดก็จะถูกยกส่วนต่างๆขึ้นมา อ่ะ เราคลิกไปที่จุดนี้นะครับ 2 นะครับ 3เดี๋ยวกด Ctrl นะครับ ผมลืมไปนะฮะ Ctrl ด้วยนะครับ หนึ่ง ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ เดี๋ยวนะ Ctrl นะครับ นี่ นี่ นี่นะครับผมแล้วก็มาที่ base constraint ปรับไปเป็นระดับดินเดิม ตรงนี้นะครับ กด apply โปรแกรมก็จะต่อเข้ามาที่ตรงนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะในส่วนของการ แก้ไขผนังนะครับ ให้กลายเป็นส่วนโค้ง อาจจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง ถ้าเจอปัญหาบางปัญหาเรา จะแก้ไขอย่างไร นะครับ ผมประมาณนี้ ซึ่งในหนังสือเองก็มีการอธิบายบางจุดไว้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ครอบคลุมถึงปัญหาที่เกิด น้องๆเจอปัญหาก็ ลองแชร์ปัญหาดูได้นะครับว่าเป็นเคสในลักษณะไหนนะครับ ผมประมาณนี้เนาะโอเค ก็เดี๋ยวในส่วนของแบบฝึกหัดถัดไปนะครับ จะเป็นการใช้งาน pick line pick line น่าสนใจนะครับ ผมเคย ลองทำบ้าน2ชั้น แล้วมันมีประเด็นของการใช้งานคำสั่ง line pick line เนี่ย เอาไปใช้กับส่วนอื่นๆได้ ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะในส่วนของ pick line เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แน่นอนนะครับเรายังใช้หนังสือเล่มนี้อยู่นะของอาจารย์ภานุพงศ์ปฏิสิงห์ น้องๆคนไหนที่อยากจะศึกษาก็สั่งได้นะครับ หนังสือเล่มนี้ cover ถึงปี 2021 เลย นะครับผมตัวนี้ผมสั่งกับทางสำนักพิมพ์มาอยู่ก็จำหน่ายในส่วนของแต่ละเล่ม อยู่นะครับผมใครสนใจก็สามารถสั่งได้ หรือจะสั่งเป็นชุดวิดีโอนะสั่งเป็นชุดวิดีโอทั้งตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยวิดีโอที่เราสอนเนี่ยนะครับพร้อมกับจำหน่ายพร้อมกับในส่วนของหนังสือก็สามารถสั่งได้นะครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้น้องๆที่สนใจที่สั่งนะครับผมประมาณนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ basic พื้นฐานนะ เป็น advance นิดนึงนะครับ ส่วนชุด basic พื้นฐานก็จะเป็นชุดนี้ นะครับผมก็จะแจ้งทุกครั้งบอกทุกครั้งนั่นแหละว่า ควรจะเรียนไต่ระดับการคอร์สนี้เราสอนจบไปแล้วในห้องเรียนออนไลน์ในเพจห้องเรียนออนไลน์ด้วยในกลุ่มห้องเรียนออนไลน์นะครับมีทั้งหมดอยู่ 14 บทเรียนนะครับผมเป็นการเรียนตามหนังสือเล่มนี้ใครมีหนังสือเล่มนี้เข้าไปดูก่อนได้เลยว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะครับถ้าชอบค่อยสั่งชุดนี้ไปราคา 1,500 บาท มีหนังสือมีวิดีโอให้นะครับในส่วนของหลักสูตรพื้นฐานเนาะใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube ในFacebook ห้องเรียนออนไลน์หรือเพจห้องเรียนออนไลน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันในส่วนของแบบฝึกหัดถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ